ห้าบทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมัยยังพระกวาสักเกสุวิหารติกปีรละวัตถุสมิมหาวณีมหาตาพิขุสังเคนะสัติงปัญจมเตหิพิขุสตเตหิสัพเพหิวะอระหันเตหิทัศหิจะลูกธาตุหิเทวตาเยคุยเยนะสันนิปติตาโหติพระขวันตังทัศนายะพิขุสังคันจะ อัทโขจะตุนนงสุทาวาสกายิกานังเทวานังอิตะทัพหัสิอยังโขภควาสจเจสุวิหารติกะปิรละวัตุสมิงมหาวณีมหาตาพิขุสังเคนะสัตทิงปัญจะมาเตหิพิขุสเตหิสัพเพหิวะอรหันเตหิทัศหิจะลูประทาตูหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาหุนติพระขวันตังทัศนายะพิขูสังคันจะก ยาน,นูณนะมยมปิเยนะภะควาเตนุปะสังกามยามะอุปะสังกมิตาวาภะควาตสันติเกปัจีกะคาถาภาษย,ยามาติอตโคตตาเทวตาสย,ยถาปิน,นามะภาวาปุริโสสัมมัญชิตังวาพาหังภาษารละยะภาษาดิตังวาพาหังสัมมิชัยยะอวะมีวะ สุทาวาเสสุทเทวสุอันตรายตาพระคาวาตปุระตปาตุระหังสุอตโคตาเทวตาพระวันตังอภิวาเีตาวาเอกะมันตังอัตถังสุเอกะมันตังทิตาโคเอกาเทวตาพระคาวาตสันติเกอ,อิมังคาถังอภาสิมหาสมาัมโยปะวะนัสมิงเทกวกายาสมาคตาอาคตมธรระอิมังธรรมะ สมัยังทกักิตาเยวะอัปราชิตะสังคันติอัตโคอัปราเทวตาพระาวตูสันติเกอิมังคาทางอภาสิตรัตระพิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชูกะมะกังสุสารถีวะนิตานิคะนิตาวาอินทริยานิละขันติปันทิตาติ อาตะโอปปาาเทวตาพระเขาวาตสันติเกอิมังคทาทังอภาสรีเชตวาวขีรงังเชตวาวบดีคังอินทขีรังโอหัจจะม่มีชาตจิจารันติสุทาวิมาราจะขูมาตาสุทันตาสุสูนาคติอาตะโอปปาราเทวตาพระเขาวาตสันติเกอิมังคทาทังอภาสิเีเยเกจิพุทธังสารนังคตาเสนาเตขมิสันติอปายะภูมิ ปหายะมนุสังเทหังเทวากายาเทวากายังปริปุเรศสันติติอตโพขพระวาพิขัวอมันเตศเยปุยเยนะพิกเวทาสาสัศสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาหตุติตถาคตังทัศนายบพิขุสังคัญจั เยปิเตพิกเวอหสูงอติตะมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพระกวันตานังเอตาประมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอหสูงสยถาปิไมหังเอตะหิเยปิเตพิกเวพระวิสันติอนาคตะมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพระกวันตานังเอตาประมาเยวะเทวตาสันิปติตาพระวิสันติ สยถาปิมยหังเอตระหิอาจิกิสามิพิกเวเทวกายานังนามานิกิตายิสามิพิกเวเทวกายานังนามานิเทศิตสามิพิกเวเทวกายานังนามานิทั้งสุนาถาสาธุกังมนสิกโรธาภาสิตสามีติเอวัมพันเตติโคเตพิขูพระกวตูปัจจัตโสสูงพระขวาเอิตาทวจะ สิโลกะมานุกัสสามิยัตถะภูมิมาตัสสิตาเยสิตาคิริัพพลังปะหิตัตตาสมหิตาอุทูสีหาวะสันดีนาโนวะหังสาพิสัมพุโนโอทาตามะณะสาสุธาวิปัสันนักมะลายิปะ สันนะมมนาวิลาพินยูปัญจะสะติยตวาวณนวณีกปิรว,วัตวีตัตัวอมันตยิสัทธาสาว,ก,สาสาวกีศาสนีาเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชาณธาพิคโูเตจะอาตับะมะกรุงสุตวาพุทธศาส,สนานังเตสัมปะตุละหุยานังอมนุษสานาทัทสนงังอภิเก สัตมัทคุงสหัสังอัตตสัตตังสตังอิกสหัสสานังอมนุสานัตมัทคสงอภเกนันตมัทคุงที่สาสภาพุตาอหุงตันจัสพังอภิญญายะวะคิตวานาจัปุมาตโตอมันตยิสัทฐาวะเกศาสนีระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโบเยโวหังกิตายิสสามิ กิฬาหิอนุปุพพโสจตสหัสสาวยาขาภูมากปิละวัทวาอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัตสิโนูมทามนาอภิกามุงพี่คูนางสมิติงวะนางเจ้าสหัสสายหีมาวัตายาขาณนตวันนิโนอิติมันตชุติมันโตวันนวันโตยะสัตสิโนโมทามนาอภิกามุงพิกูนางสมิติงวะนาง สาตาคิราติสหัสสายักขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยศสิโนมูธานาอภิกรมมุงพิกขูนังสมิติงว่านังอิเจเตโสละสสหัสสายยักขานานตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยศสิโนมูธานาอภิกรมมุงพิกขูนังสมิติงว่านังเวสามิตาปัญจสตายักขานานตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันณะวันโตยัสสิโนมูธามนาอภิกรรมูพิกูนางสมิติงว่านังกุมพิโรราชาคหิโกเวปุลลัสสะนิวีสนังปิญโยนังสัตตสหัสสังยักขานังไผยิอุปาสติกุมพิโรราชาคหิโกชูปาคาสมิติงว่านังปุริมันจัติสังราชาทัตตาลถูปัสสสติพันทัพานังอธิปติมหาราชายัสสิโส ุตตาปีตสาะ่างวูอินทะนามามหาภราอิทิมันตชุติมันตวันนาวันตยสัสสิโนมูธมานาอภิกรมมูพิกุนางสมิติงวานังทักีนันจ่าที่สังราชาวิรุฬหโหตปัสสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายะสัตสีโสดพุตตาปิตสาพัางวูอินทะนามามหาภราอิทิมันตชุติมันตวันนาวันตยสัสสิโนมูธมานาอภิกรมมูพิคูนางสมิติงวานัง ปชิมันจัตที่สังราชวิรูปโคภาสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัตติโสพุทธปิตสสามพะโหอินทนามามหาภาาอิทิมันตุชติมันตุวนวันตุเยสัสสีโนมุทธรรมนาอภิกามุภิกุนางสมิติงวนังอุตลานจัตที่สังราชกุปโรตปัสสติยักขายนังอธิปติมหาราชายสัตติโสพุทธปิตสสามพะโหอินทนามามหาภาาอิทิมันตุชติมันตุวันวันตุเยสัสสีโน โมทมานาอภิกามูพิกูนังสันมิติ์วานังปุริมาที่สังทัตตาลโถท่ขีเนีนะวิรุลหะโกปัชิมีนะวิรูปะโกกุเวโรอุตตรังทิสังจะตาลูเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทันทันละมานาอัตทังสุวะนีกปิละวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาภูวันจันิกาสถามายาปูตินทุเวตินทุวิภูจตวิภูตสหะจันทโน กา마ศีโถจากกินนุมันทุนิมันทุจะปนาโทโอปะมันโยจะเทวสุโตจะมัตตลิกิตาเซโนจกคันทัพโหนาโรราชาชโนโสโโพอาคุมันจะสิโขเจวะติมพะดูสุริยะพัชสาเอเตจันยีจะราชาโนคันทัพพาสหราชุพิโมทมานาอภิกามุงพิกูนางสมิติวนางอทาคูนาภาษานาคาวสาลาสหตัชกา กัมพาลัสตลาอาคูปายาคาสหญาติพิยามุนาทตาลธาจะนาคูนาคายาสสิโนเอราวันโนมหานาคโคโสปาคาสมิติงวะหนังเอนาคาราชสหาัสาหะารันติทิพาทิชาปักขีวิสุทธจักูวิหายาสาเตวนะนัมัชป,ปตาจิตราสุปนาอิติเตศานามังอภยันตานาคาราชามนมาสิ สุปันนาตูเขมะมะกาสีพุโทโธสันนหาหิวาจาหิอุปะวะหะยันตานาคาสุปันนาสนารนมะกังสูพุทังชิตาวาชิรหะหัตถีนะสักมุทังอสุราสิตาพาตโลวาสาวัเตเสเตอิทธิมัตุยสัสิชโนกาลกันกัญชามหาพิสมาอสุราธานาวีขสา,าเวปาจิตติสุจิตติจะ หหราโทนัมุจีสหสตัญจะพลิปุตตางสัพเพเวโรจะนามก,กาสันในหิตวะพดินสีงราหงพัฒมุป,ปาขะมุงสมัมยโยธานิพัธันติพิคูงสัมมิติงนะงอาภูจัตเทวาปตวีจัตติชูวายโยตถาขมุงวาลุนาวาลุนาเทวาโสมูจะยะสาสะาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทว,วายะสสินโน ถ้าเสตษฐีถ้าสัทธากายาสัพพีนานตะวันนิโนยิทธิมันตูชุติมันตูวันนาวันตูเยสสินูมูธาณา,าอภิกามุภิกูนังสมิติงวะนังวินทูจัตเทวาสหดีจัปอาสมาจัปทุเวียมาจันทัสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุลคิตาสุรยิยสุรยิยสุปนิสาเทวา สุริยะมาคูบุรักิตานักขัตตานิบุรักิตาวาอาคูมันทวลาหกาวัสุนังวาสโวเสธโทสก,กูปาฆะปุรินทโทโทัสเต,เตทัสสัทธากายาสเพ,พนานะตะวนันิโนอิททิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยัสสจิโนมทามานาอภิกรรมูพิคูนังสมิติมะนังอัฐคูสหภูเทวาชนะมักขีสีขาลิวะ อริทกาจารุชาจักรุมาปุภาณีพาสิโนวัลุนาสหธรรมาจักรจุตตาจักรนิชกาสุรยะลุจิลาอาคูอาคูวาสวะนิสิโนทัศเตทัศธากายาสพีนันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสสิโนมุทัมนาอภิกรรมภิกุณนสันนิจจรััลสัพมานามหาสมานามนุษสามานุสุตตมา คิตาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอาทาคูหลยูเทวาเอจโลหิตาวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายะศสิโนทศเสตทศสถากายาสเีนันตะวันนิโนอิทิมันโตชุต um ิม ok ันโตวันนนวันโตยะศสิโนโมทามนาอภิกามูภิกขุนางสมิติงวังสุกากรลุมหาอรุณาอาคูวีข้นนาศสหะ อทาตะคยะหาปโมูขาอาคูเทวะวิจักขนาสทามัตตาหาลักชามิสกายะจะยัสสินูฐานะยังอาคาปิชุนูยุติสาอภิวัสติทศีติทศธากายาสพพนานัตะวนิโนอิติมันโตมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสินมุทัมนาอาภิการรมมุภิกูนางสมิติมนัง เขมียาตุสิตายามากัตกาจะยาสิโนสัมพิตกาลามสเศราชวตินามาจะอาสวานิมานรตติโนอาโกอาทาโูปรณีนมิตาทศเสตทศทากายาสัพพนานตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันตูนาวันตยาสิโนโมทามนาอภิกรรมูพิภูนางสมิติหะนัง สถิติเท,เทวนิกายาสเินานะตะวันนิโนนามันวเยนะอาคันฉงเย,ยจันเยทศิถฐสัตทิสาสหาประพุทธ,ธาชาติมักคีรังโอคาตินะมะนาสวังท่าขีมงคตตลังนาขังจันทังวะอสิตาติตังสุภามาปรมัตโตจะาปุตตาอิติมัตโตสหะสันนังกุมารุติโสจะโสปาคัสมิติมวะนัง,นงสงหัสสภามาโลกานางัง มหาพามาพิติถติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโทสทศเสถอิสราอาคูปัจจก,กะวะสวัตติโนเตสันจะมัชับโตอาคาหาริหาิโตปริวาลิโตเตจัสเพอภิกันติสินเทเทเวสพัม,มะเกมาลสศนาอาภิกามิปัสสกันหัสสะมันที่ยัง อิทัคันหัตถพันธัทราคีณาพันธะมัทูโสมันตาปริวาลีถะมาโวมุลจิตถะโกจินังอิติตตถะมหาสีโนกันนะหัสนังปะอเปสยิปานินาตะละมหัจะสลังกตวานะเพระวังยะถาปาวุสโกเมโคถานะยันตูสวิจุโกตถาสุ ปจุทาวติสังกุโตอาศายงวงสีตันจัสสพังอภิญญายะวะวะกิตวานัจากุมาตาตัวอมันตยิสัทธาสาวกีสัสนีละติมาลสศีนอาอภิกันตาเตวิชานาถภิกโวเตจะอาตปะมะกะลุงสุตวาพุทธศาสสนังวีตลาเคหิปกามูนีสังรมัมปีอินชยุงสัพพิวิชิตาสังฆามา พยาตีตายสัสิโนมูทันตีสหภูเตหีสาวกาเตะเชนสุตาติ 6. บทสวดธรรมจักกัปะววตนะสูตรเอวามีสุตังเอกังสมยังพระควาพาลานัสียังวิหารติอีสิปตานีมิกทาเยตรตระโคพระควาปัญจวัคคียพิคูอมันเตสิเทวมีพิกวอันตาปภัชชิเตนะนเสววิตพายูจายัง กามีสุกามาสุขันวิการนุโยโคหีโนคาโมโอทุชนิโกอนาดิโยอนัตถสันหิโตโยจายังอัตกิจและมาฐานุโยโคทุโคอนาดิโยอนัตถสันหิโตเอเตเตพิกเวอุโภอันเตอนุปะคัมมะมัชิมาปฏิปทาตถาคตีนะอภิสัมพุทธาจักขุกลานียานากรานี อุปสมัยะอภินายะสัมโพธายะนิพานายะสังวัตติกตมาจัสสาภิกเวมะชิมาปฏิปทาตถาคตนะอภิสัมบุทธาจะกูกรณียานกรณีอุปสมัยะอภิญญายะสัมโพธายะนิพานายะสังวัตติอายะมีวะอะดิโยอะทังคิโกมะโคสยธีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกปุสัมมาวจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชิว สัมมาวายามุสัมมาสติมมสัมมาสมาธิอพะยังขูสาภิกเวมัชิมาปฏิปทาตถาคตีนนะอภิสัมพุทธ,ธาจากุกระนิยานักกระนีอุปสมัยยะอภิญญายะสัมโพธายะนิปานายะสังวตัตติอิทงาาังขูปนพภิกเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขชาชรลาปิทุกขมามรณะปิทุกขงังโสกปฏิเทวทุกขโทมมรณสุปายาสาปิทุกขา อัมปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุโขยัมปีฉังนารพติตัมปิทุกขงังสังขิตตนะปัญจุปาทานนักขันทาทุกขาอีทางโขปนาิิขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายังตนะหาโปูโนโภวิกานันทิลาคัสหะ ตาตระตระตระตาพินที่นีใสยะธีทางกาวตัณหาภาวตัณหาวิภาวตัณหาอีทางโคปนะพิกเวทุกนิโรโถะเลียสัจังโยตัสสาเยวตันหายาสิสะวิลาคะนิโรโทจาโคปันตินิสโคมุติอนาลโยอีทางโคปนะพิคเว ถ้าคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายะมีวะอริยอริโยอะถังที่โกมะโคไสยทีิทังสมาธิฐิสัมมาสังกปะสมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายามุสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติมีพิกเวปุเพอนุสุเตสุธรรมมีสุจักขุง อุทปาธิยาหนังอุทปาธิปัญญาอุทปาติวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโขปณิธางทุกขังอริยสัจจังปรินญาันติมีพิกาเวปุเพอนันสุสติสุธรรมมีสุจักขุงอุทปาธิยาหนังอุทปาธิปัญญาอุทปาติวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโขปณิธางทุกขังอริยสัจจังปรินญาตันติมีพิกาเวปุเพอนันสุสติสุธรรมมีสุจักขุง อุทปาธิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิอีทางทุกขสมุทยโยอริยสัจจันติมีพิกเวภูเพานนุสุเตสุธรรมีสุจักขงอุทปาธิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังขูปนีทางทุกขสมุทยโยอริยสัจจังปะหาตพันติมีพิกเวภูเพานนุสุเตสุธรรมีสุจักขงอุทปาติยานังอุทปาธิปัญญา อุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปณิทางทุกขสัมพุทโโยอริยสัจจังภีนันติมีพิคเวปุเพอานันทสตสุธรรมีสุจักขงอุทปาทิ่ญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจันติมีพิคเวปุเพอนันุสติสุธรรมีสุจักขงอุทปาทิ่ญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชา อุทธปาที mm. <arespace S 2> ่อาโลโกอุทธปาที่ตังขูปณิธรมทุกขนิโรธอรลริยสัจจังชาชิกาตพันติมีพิกวีปุพเพอนันโสุเตสุธรรมมีสุจักขุงอุทธปาทิยานังอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิวิชาอุทธปาที่อาโลโกอุทธปาที่ตังขูปณิธางทุกขนิโรธอรลริยสัจจังชาติกาตันติมีพิกวีปุพเพอนันโสุเตสุธรรมมีสุจักขุง อุทธปาธิยานางอุทธปาฏิปัญญาอุทธปาธิวิชาอุทธปาทิอารโลโกอุทธปาธิอีทางทุกคานิโรทคานิมีปฏิปทาอริยสัจจันติมีพิกเวีภูเพอนันทุสตสุธรรมีสุจักขุงอุทธปาธิยานางอุทธปาฏิปัญญาอุทธปาธิวิชาอุทธปาธิอารโลโกอุทธปาธิตังโขปณีทางทุกคานิโรทคานิมีปฏิปทาอริยสัจจังภาวตพันติมีพิกเวีภูเพอนันทุสตสุธรรมีสุจักขุง อุทตปาทิยานังอุทตปาทิปัญญาอุทตปาทิวิเชาอุทตปาทิอาโลโกอุทตปาทิตังโขปณิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิภาวิตันติมีพิกเวปุเพอนันนุสุเตสุธรรมีสุจักผงอุทตปาทิยานังอุทตปาทิปัญญาอุทตปาทิวิเชาอุทตปาทิอาโลโกอุทตปาทิยาวกีวันจะมีพิกเวอิเมสุจัตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปาลิ ทัตังทวทารสากาลังยะถาภูตังยานาทัศนังนสุภิสุทธังอโหสีนิวตาวาหังพิกวีสตีวะกีรุกีสมารกีสัพรมกีสะสมณพรมนิยปชายาสตีวะมนุสายะอนุตรังสัม,มาสมโพธิอภิสัมพุทธทูปัจจัญญาสิงยะตูจะโขมีพิกวีอิมีสุจตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวตัง พวาัทาสากาลังยถาภูตังยานัทสนังสุวิสุทธังโอโหสีอัฏฐางภิกขเวสตีวัคีลูกีสมารัคีสัพหมวัคีสัตสมมานภังม,มนิยาปชายะสตีวัมนุสสายะอนุตตลังสัมมาสัมโพธิอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงญานัจนจปนณมีทัศนังอุทัปฏิอกุปปามีวิมุตติอยยมันติมาชาตินัตถิธานิปนุนพภวติ อิทัมวัวจะพระขวาอัตตมนาปัญจะวัคคิยาพิกูพระขวัตูภาสีตังอภินันทุงอิมัสมิจัปปานะวยกากรณะสมิงพันญามานีอายัสมาต,ตัวควรทัญญัตสะวิราชังมีตามลังธรรมะจักขุงอุทัปทิยังกิมจีสมุททายะธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมมันติ ปวัติเตจจากพระควตาธรรมจักเกีพุมมาเทวาสัตธมนุสสาวสูงอีตัมพระควตาปาลานศียังอิสิปตนีมิกทายอนุตลังธรรมจักกังปวัติตังอัตติวติยังสัมณมีนวาพมัมมณีนวาเทวเีนวามารีนวาพัมมุนาวาเกีนัิวาโูกัสมินติพุมมานางังเทวานังสัตธังสุตวาจตุมหาราชิกาเทวา สัตถมนุษสาวีสูงจตุมหาลาธิกานังเทวานังสัตถังสุตวาตาวติงสาเทวานังสัตถมนุษสาวีสูงตาวติงสานังเทวานังสัตถังสุตวายามาเทวานังสัตถมนุษสาวีสูงยามานังเทวานังสัตถังสุตวาตุสิตาเทวานังสัตถมนุษสาวีสูงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมานรติเทวานังสัตถมนุษสาวีสูงนิมาน นตินังเทวาน,นังสัตทังสุตวาปรณิมิตาวัสวัตตีเทวสาสัทธมนุสสาวีสูงปรณิมิตาวัตวัตตีนังเทวานัสัทธังสุตวาร์พมกายิกาเทวสาสัทธมนุสสาวีสูงเอตัมปะกวาตาภาลานัสิยังอีสิปันนิมิกธาเยอุณตละนังธรรมมาจักกังปะวัตติตังอัปปติวัตติยังสมณยนีนาวะพมณีนาวาทเทวีนาวา วาคัมมุนาวาเกนกิวาโลกัสมินติอิติหาเตนะคานีนะเตนะโมุหเตนะยาวะพัมมะโลกาสัตตุอภุคัตขัตฉิอยัญจะทัศสหัสสีโรกะทาตุสังกัมปีสัมปะกัมปีสัมปะเวทีอัปปามานุจะโอราโลโอภาสโลเกปาตุละหูสีปติกรรมมีวะเทวานังทิวานุภาวัง อาตภโภปกวาอุทานังอุทานีสีัญญาสิวัตโภปูนทันโยัญญาสีวัตโภปูนทันโยติอิติหิหังายสมัตตูปูนทันยัสสะัญญาปูนทันโยเตวะนามังอหูสีติ